โห สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการรีวิวก่อนเกมไม่เกี่ยวผมtotsakanนะครับ คลิปในวันนี้เรามีสินค้าจาก SIGNO มารีวิวกันอีกแล้วกับเจ้าพวกนี้เลย 3 กล่องนี้ ซึ่งข้างในก็คือแก๊งแผ่นรองเมาส์นั่นเองนะครับ ซึ่งทั้ง 3 กล่องนี้เนี่ย มันเหมือนกันหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุพื้นผิวเนื้อผ้าเนื้อ speed ต่างๆนะครับ ต่างกันแค่ขนาดเท่านั้น ซึ่งจะซอยออกมาทั้งหมด 3 รุ่นก็คือจะเป็น MT 328 329 แล้วก็ 330 ส่วนชื่อสุดเท่ของมันเนี่ย มันอ่านว่าอะไรผมไม่รู้เหมือนกัน AREAS S หรือ ARES เราก็ไม่รู้แหละ ก็เป็นว่าถ้าใครอ่านออกก็บอกผมด้วยละกันนะครับสำหรับเจ้าแผ่นรองทั้ง 3 ตัวนี้มีสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับ Water Resistant Coating เหมือนกับว่าเป็นการเคลือบผิวแบบกันน้ำมาให้ด้วย ซึ่งนี่ก็น่าสนใจมากๆ ส่วนความแตกต่างของทั้ง 3 กล่องเนี่ย มันคือเรื่องของขนาดทั้งนั้นเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ มันก็จะมี รูปบอกข้างๆกล่องแบบนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่ 770 มิลคูณ 295 มิล และความหนาอยู่ที่ 4 มิล นะหนา 4 มิลเลย เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีประมาณว่าแบบวางคีย์บอร์ดได้มีเนื้อที่เหลือสำหรับเมาส์นิดหน่อยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้คือ NT 329 329 เนี่ย มาแบบนี้เลยเป็นแผ่นเหลี่ยม แผ่นใหญ่ ตวัดเมาส์ได้แบบทั่วถึง ก็แผ่นนี้ตอบโจทย์ ต่อมาก็คือใหญ่โคตรๆกับเจ้าตัวนี้เลย 900คูณ400 หนา 3 มิล เจ้าตัวนี้ก็น่าจะทั้งวางแผ่นรอง น่าจะทั้งวางคีย์บอร์ด และก็สะบัดเมาส์ไปในตัว เอาเป็นว่าผมจะลองแกะออกมาให้ดูขนาดกันก่อนจากเจ้า 328 ก่อนแล้วกัน ต้องบอกคุณผู้ชมว่าแผ่นรองที่คุณผู้ชมกำลังจะเห็นในคลิปนี้ทั้ง 3 ตัว ไม่มีแผ่นไหนเลยราคาเกิน 300 นะครับ คือไม่อยากเชื่อว่าเดี๋ยวนี้สินค้าคุณภาพ คือเมื่อก่อนน่ะแผ่นรองเนี่ยเราจะหาที่มันหนา 3 มิล 4 มิลเนี่ยราคาไม่ได้เท่านี้แน่ๆ เชี่ย มันก็ใหญ่อยู่นะ กินยางใหม่ๆเลย ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆเลยนะ ว้าย ยาวเกิน ไอ้ฟังก์ชันที่มันเคลือบผิวกันน้ำเนี่ย มันดียังไง เวลาเราใช้งานเนี่ย การใช้งานจริงเราถูทั้งถูทั้งสะบัดเนี่ย เหงื่อเอยอะไรเอยจากการใช้งานเนี่ยมันถูกซึมเข้าไปคุณผู้ชม แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็เข้าไปอยู่ด้านหลัง ไปออกันอยู่ตรงแผ่นที่มันเป็นยาง ทีนี้พอยางมันโดนน้ำมีการแบบหมักหมมของสิ่งสกปรกไปนานๆเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการที่เรียกว่าแผ่นมันเน่า ยางมันเสื่อม แล้วมันขาด แล้วมันก็พัง นั่นแหละฮะ แต่พอมันมีน้ำกันน้ำเคลือบผิวกันน้ำมาช่วย มันก็น่าจะ ช่วยได้เยอะ อันนี้ผมจะลองเทสแบบ
สกปรกชิบเป่ง
เอาสกปรกไปเหรอเอาอย่างนี้แล้วกันอย่างนี้นะ เชี่ยซึมปะ ว่ามันก็ซึมอยู่นะ เฮ้ยแต่มัน ซึมแหละแต่มันก็น้อยอ่ะ เชี่ย โคตรโก้เลยว่ะ คือ เฮ้ยมันดูดีแต่ในที่เป็นรอยๆพวกนี้คือมันก็เริ่มซึม แต่ถามว่ามันก็กันได้ในระดับนึงอ่ะเอาถ้าน้ำมันหกฟึบเทออก จบแล้ว แจ่มเลย อันนี้ถือว่าดี มีแบบ เหมือนเป็น security โอ้ย ดูดิ เคลียร์ไวมากอ่ะ อันนี้ดีมาก อันนี้คือเราลองทดสอบให้ดูว่า พื้นผิวที่กันน้ำของมันทำยังไงนะทำงานยังไง อันนี้คือความยาวทั้งหมด อันนี้ตัว 328 ตัว 328 ราคาอยู่ที่ราวๆ200 เท่านั้นนะครับ 200 ไม่เกิน 250 คือโต๊ะกูแม่งไม่มีที่จะวาง <laughs> เกินอ่ะมัน ขนาดมันเกินไหมเนี่ย แล้วดูสิฮะ SIGNO คุณส่งอะไรมาเนี่ยฮะแล้วดูสิเนี่ย มัน คือถ้าสมมุติว่าใครเป็นคีย์บอร์ดทัวร์นาเมนต์อะแบบเนี้ยคือแบบไม่มี numpad อะ เนื้อที่เหลือเยอะนะ ถ้าพูดถึงมัน โอ้เพียงพอกับตวัดเลยอะเนื้อที่เหลือเยอะ ไม่จำเป็นต้องไป upsize เป็นแบบแผ่นใหญ่เวอร์วังอลังการ คือตอนเนี้ยราคามันไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหาแล้ว ปัญหาคือที่วางต่างหากว่าเรามีที่ที่จะวางไอ้เจ้าแผ่นรองพวกนี้หรือเปล่า อันนี้คือแผ่นแรก 328 แผ่นยาว วางคีย์บอร์ดวางเมาส์ในตัว ทีนี้เจ้าตัว 329 ราคาเจ้าตัวนี้ก็ไม่ต่างกันมาก ไม่เกิน 250 อีกแล้วครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ความหนาน่าจะอยู่ที่ 4 มิลเหมือนกันใช่ไหม 4 มิล อันนี้คือเย็บขอบด้วยนะ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนสมัยก่อน gaming แผ่นรอง gaming เนี่ย มันไม่ค่อยมีเย็บขอบด้วยซ้ำเรายังเห็นแบบเนื้อแบบช่องว่างของมันแบบผิวผ้าที่มันแบบทากาวติดมาอะไรสารพัด แต่ว่าเนี่ยแผ่นรองตัวเนี้ยเย็บขอบให้ด้วย ในราคาที่แบบไม่ถึง 300 บ้าไปแล้ว แถมยังมีฟังก์ชันกันน้ำอีกรอบดิ ครับที ไอ้ตรงสีที่มันเข้มๆเนี่ย อันนี้คือเริ่มซึม เห็นไหม แต่ตรงอื่นเนี่ยคือมันเป็นเม็ดเลยนี่ดูดิเห็นปะ ออกหมดแล้ว โห <laughs> ลงไปด้านหลัง เช็ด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  เช็ดเช็ดเช็ดทำความสะอาดก่อนชึบ สมมติว่าเป็นเหตุการณ์จริง เชี่ย ดูดีเกินไปปะวะ แค่สะบัดสะบัด บ้า เหมือนใหม่ เกิน SIGNO เกิน <laughs> อันนี้เป็นแผ่น MT 329นะครับ MT 329เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่เหมาะกับการวางคีย์บอร์ดด้วยแล้วก็เมาส์ไปด้วยคือเน้นไปเลยว่าเนี่ยพื้นที่นี้คือของเมาส์เท่านั้น ตวัดไปเถอะใครที่เล่นเมาส์ช้าตวัดตวัดเนี่ยแผ่นเนี่ยครอบคลุม329แต่ถ้าแบบมินิมอลด้วย คีย์บอร์ดด้วยเนื้อที่นิดนึงพอขยับได้เมาส์ อันนี้ไม่มีปัญหา แต่อันนี้เนื้อที่นี้เพื่อเธอคนเดียวเมาส์ตัวเดียวอยู่ในแผ่นนี้329ตอบโจทย์ ซึ่งทั้งสองแผ่นก็ยังราคาไม่เกิน300 250 สองแผ่นนี้ไม่เกิน250เท่าที่ผมเช็คดูจากใน ราคาร้านค้าชั้นนำ หลายๆร้านรวมถึงใน Shopee ด้วยนะฮะ ตัวนี้เป็นแผ่นไฮไลท์ละ ตัวนี้คือ MT 330 ARES AREAS 3มันมี1 2 3ตัวนี้ตัวที่3ตัวนี้จะเป็นแผ่นมหึมา มาพร้อมกับความหนาแค่3มิลจริงๆ3มิลไม่ถือว่าแค่นะ3มิลนี่ถือว่าหนามากนะแต่2ตัวนี้คือหนาเป็นพิเศษคือ4มิล แม่ง ถามจริงกูจะวางตรงไหน SIGNO คือใครจะมี ใครมันจะไปมีโต๊ะที่มีความยาวขนาดนี้วะเนี่ย มึงว่าโต๊ะ Neolution ยาวเท่านี้ปะ กูว่าถ้าวางนี่ก็เต็มอะ
เต็ม
เต็มแบบ อาจจะพอดีอะอาจจะวางได้แหละโต๊ะนีโออะ โต๊ะมึงว่าวางเต็มปะ
เต็มวางได้
วางได้อยู่ใช่ปะไอ้โต๊ะขาวแบบ
ได้
โ
โต๊ะหน้าขาวอ่ะ
ต๊ะหน้าขาวธรรมดาธรรมดาบ้านๆอ่ะ โหแต่ ข้อเสียอย่างหนึ่งก่อนเลยนะ คือถ้ามีไอ้แผ่นรองเนี้ยวางไปในโต๊ะแม่งคือกินไปครึ่งหนึ่งอะ
อ้าว มันกันน้ำด้วยอ่ะวางน้ำบนแผ่นรองโอ้โห
ไอ้เชี่ยแต่มันก็ไม่ได้เป็นที่วางแก้ว <laughs> มันก็ไม่เหมาะกับการที่จะให้ปล่อยให้น้ำมันวางอยู่ข้างบนแล้วให้มันรอให้มันซึมอะ
เอาดิมชอบวางขวดน้ำวางแก้วน้ำบนแผ่นรอง
แต่ถามว่ามันกันได้ในระดับหนึ่งไหมมันกันได้ในระดับหนึ่งแต่ ในความคิดส่วนตัวคงไม่แนะนำให้เอาแก้วเย็นๆแล้วก็มาวางให้มัน
อ่ะแต่ดิมก็วางนะ
ก็ไม่แนะนำไง
<laughs>
ก็คือเอาเป็นว่าไอ้แผ่นเนี้ย ถ้าสมมติว่าเอาซื้อไปใช้งานจริงอะ ปัญหาที่ต้องเจอก็คือจอ มันไม่ควรเอาจอมาวางทับในแผ่นรองอยู่แล้วอะและไอ้แผ่นนี้มันก็จะกินไปครึ่งหนึ่งของโต๊ะ ซึ่งจะต้องมีโต๊ะที่ใหญ่มากถึงจะใช้แผ่นนี้ได้ถ้าเปรียบเทียบ ไอ้เหี้ย นี่คือถึงเท้าแล้วนะ นี่นะ ครึ่งตัวเลยนะ บ้าไปแล้ว ปวดหัวเลยจะวางยังไงเนี่ย ไอขนาด2แผ่นที่ผ่านมานี่คือแบบเทียบไม่ติดอะ เอาแผ่นแรกมาเทียบก่อน แล้วเราจะบอกราคาคุณผู้ชมว่าไอความแตกต่างกัน ของราคาเพียงน้อยนิด ควรค่าแก่การเพิ่มไหม โอ้ เราลองวางเทียบขอบชนขอบ เนื้อที่ที่ตรงเนี้ยที่มันเกินมาเนี่ย อันเนี้ยเราจ่ายเพิ่มอีกแค่ไม่เกิน100 บาท ไอแผ่นใหญ่สุดเนี่ย300เท่าที่เช็คในเว็บสินค้า gaming ชั้นนำเนี่ย300อยู่ประมาณ300ให้เต็มที่เลยไม่เกิน350ก็ จากเจ้าตัวเนี้ยมาตัวเนี้ยขยับราคาต่างกันไม่เกิน100แต่ราคาไม่ใช่ประเด็นแล้ว ที่วาง
มีโต๊ะวางไหม
โต๊ะวาง เพราะงั้นไม่แนะนำให้คุณผู้ชมแบบหูมันใหญ่อยากจะได้ใหญ่ๆแล้วก็แบบปล่อยให้แผ่นมันห้อยๆอย่างเงี้ย มัน ไม่เหมาะแน่ๆนะเอาที่มันพอดีพอดีดีกว่า ก็แปลว่าไปลองชั่งใจกันดูแล้วกันนะครับว่า
ไปวัดโต๊ะ
ไปวัดโต๊ะดูก่อนแต่คือตรงกล่องเนี่ยมันบอกอยู่แล้วแหละว่าขนาดเท่าไหร่ซึ่งเจ้าตัวแผ่นใหญ่สุดเนี่ยความยาวมันเกือบเมตรเลยนะ900เซนไอ้900มิล เท่า90เซน90เซนก็เกือบ100เซนเกือบ100เซนก็เกือบเมตร เนี่ยเกือบเมตรอีกนิดนึงคือเมตร1เมตรอ่ะ ก็ครึ่งตัวกูน่ะ อันนี้คือแผ่นอีกอันนี้29 28 29 30 28 29 30 29ทุกอย่างเพื่อเมาส์ตัวเดียว คีย์บอร์ดด้วยเมาส์ด้วยมินิมอลหน่อยขนาดไม่ใหญ่เกิน
คีย์บอร์ดด้วยเมาส์ด้วยแก้วน้ำด้วย
No <laughs> No ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับเจ้า3แผ่นนี้ฟังก์ชันเหมือนกันหมดเคลือบผิวกันน้ำในราคาที่ ไม่เกิน300 SIGNO MT 328 329 330 ส่วนรหัส ชื่อสุดเท่ของมันอะไรสักอย่างอ่านไม่ออก นั่นแหละครับหน้าตาแบบนี้ ระวังอย่าซื้อผิด ราคาต่างกันไม่มากแต่ไม่ต้องโลภเอาที่พอดีเอาที่เราใช้ ฟังก์ชันโอเคเนื้อผิวแบบ speed นะครับ เกือบจะลืมพูดถึงอีกนิดหนึ่งเนื้อผิว speed คือยังไงคือผิวมันจะลื่นๆอ่ะ ผิวมันจะแบบไม่สากไม่ มันค่อนข้างลื่น เวลาเราขยับเนี่ยมันจะแบบ smooth ถ้าเนื้อ control เนี่ยมันจะแบบค่อนข้าง ฝืดๆหน่อย แต่อันนี้จะค่อนข้างลื่น อันนี้คือจะเป็นผิวแบบ speed ทั้ง3ตัว speed หมด ไม่มีแบบ control หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ แต่เท่าที่เห็นมันมีแค่ตัว speed Edition นั่นแหละฮะ ไปหาซื้อกันได้สำหรับคลิปรีวิวนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ